สวัสดีค่ะ เล่าข่าวเช้านี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจจากกรมส่งเสริมการเกษตรใครมีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้บ้างนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรนำข้อมูลเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาฝากกันนะคะ มาดูกันว่าใครมีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้บ้างนะคะ ผู้มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่ประกอบการเกษตร หรือนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ในการทำการเกษตร ผู้มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรต้องมีสัญชาติไทย และบรรลุนิติภาวะ บุคคลทั่วไปมีผู้แทนขอขึ้นทะเบียนได้เพียงหนึ่งคน นิติบุคคลมอบอำนาจให้ผู้แทนขอขึ้นทะเบียนได้ ต้องเป็นเกษตรกรลักษณะใด มาดูกันนะคะว่าจะต้องเป็นเกษตรกรลักษณะใด ทำบนพื้นที่ของตนเองนะคะ หรือพื้นที่เช่า ผู้ว่าจ้างให้คนอื่นทำแทนแต่ผลผลิตเป็นของผู้ว่าจ้าง ร่วมกันลงทุนแบ่งปันผลผลิตให้คนใดคนหนึ่งขึ้นทะเบียนนะคะ ต้องทำการเกษตรกี่วัน มาดูรายละเอียดกันนะคะ สำหรับพืชทั่วไปเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน สำหรับไม้ผลไม้ยืนต้นปลูกไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน และแจ้งปรับปรุงทะเบียนทุกปี แมลงเศรษฐกิจเลี้ยงไม่ต่ำกว่า สิบห้า วัน และนาเกลือสมุทรหลังปล่อยน้ำเข้าแปลง สิบห้า วัน และดอกจันตัวโตๆนะคะ แปลงทำเกษตรที่นำมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรต้องไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ อัปเดตไขข้อข้องใจใครขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ ผู้มีสิทธิ์ที่จะขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผู้มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร ทำการเกษตรลักษณะใดที่จะไปขอขึ้นทะเบียนได้ ทำการเกษตรกี่วันจึงจะไปขึ้นทะเบียนได้ เหล่านี้มีคำตอบแล้วในคลิปนี้นะคะ